กิจกรรม 6 ปี Happy Birthday หรือ Anniversary 6 ปีนะครับ FC อะไรก็คือเป็นปีแรกนะที่เหลือก็เป็น FIFA Online 4 มาก่อนนะครับ ซึ่งแพ็คนี้เขาเรียกว่าเป็นแพ็ค step แล้วกันครับ มี3 step ด้วยกันมี step 1 step 2 แล้วก็เป็น step 3 นั่นเองนะครับ ถ้าแบบว่าถูก step 3เนี่ยก็จะได้คูณเยอะนะ คนละถูกนะครับผมเอาละครับก็จะรวมทั้งหมดโดยประมาณ 666 นั่นเองนะครับเราก็ซื้อไปเลยครับแพ็คแรกก็จะมีแพ็คแรกก็เป็น 6 บาทเอาง่ายๆครับเรากดซื้อไปเลยแล้วกันครับแพ็คแรก แพ็คที่ 2 ครับในราคา 60 นั่นเองนะครับก็จะได้ Homegrown แล้วก็ได้เงินนิดหน่อย แต่ของดีเนี่ยมันอยู่ที่แพ็คสุดท้ายนี่นะครับ600เนี่ยครับก็คือเราจะได้การ์ดบวก8เนี่ยลุ้นบวก8 2ใบแล้วก็ CC Top 50 แล้วก็เงินอีก 40,000 ล้านนั่นเองนะครับเราก็ซื้อไปครับมาเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนี่กดไปที่ยัง item ไปเลยครับ รับก่อนโอเคเราเปิดเงินก่อนเลยครับเปิบนี่ เงินน่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย เงินจากกิจนี้ น่าจะได้ประมาณนึงแหละ สวัสดีครับพี่ปิงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยได้มาทั้งหมด 50,000 นะครับ 50,000 แล้วก็การ์ดนักเตะก็จะเป็นใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ก็โดยประมาณก็น่าจะเป็นประมาณเนี้ยไม่น่าจะได้เกินนี้เราเปิด3ใบนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะการ์ดบอกลุ้นบอกแปดคือเรามีแค่2ใบเท่านั้นแล้วมันลุ้นยากด้วยครับตอนนี้ฟรึบเป็น Homegrown ครับ แล้วเป็นแซจี้โรเบโตครับ แซจี้โรเบโตนี่เป็น Homegrown top 100ครับ Homegrown top 100ไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรนะครับใบนี้ เปิดผมได้นะพี่นัท ID 2สยองเสมอครับผมได้ครับ ผมซื้อจูดมาเลยตีไม่ไหวอยากได้จัดไปมันต้องอย่างนั้นดิ Homegrown top 100เป็นฐานะของริกเส้นครับ ปีซีซีดิซีซีดิ โอ้ถ้าได้พี่โดมานี่โหดวงโคตรดีนะเนี่ยวันนี้ พี่โดไปน้องไป พี่โด จัดไปฟรึบ โปรตุเกสไปเอ้ยเอาโปรตุเกสไม่ดิเรีย ฝรั่งเศสกองหลังครับผมลาเฟลวารันนี่ครับ วารันบวก5โอ้โหเป็นเดซยี่ครับโอ้ถ้าเป็นวารานี่รวยเลยนะเนี่ย ได้เป็นเดซยี่ครับ เอาละครับอาเทียน top 150แต่ใบนี้มันน่าจะได้ยากอ่ะก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยแล้วกันนะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะฮะฟรึบ อันนี้น่าจะไม่ walk out อยู่แล้วแต่ถ้า walk out นี่คือแบบ professional เลยนะครับเวน่าวิโก้ครับอ่ะใบนี้ก่อน6 ถึง 8
ดูทีมหน่อยครับ ชื่อบัต N0 แผน A1 เพิ่งเริ่มเล่นครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ donate ด้วยนะครับโอ้โหน่ารักสุดๆขอบคุณมากครับใบนี้6 ถึง 8ครับลุ้น LN แต่ว่าไม่ได้ LN ครับได้อันอื่นสวัสดีพี่ตัวสวัสดีใหญ่ด้วยครับสวัสดีครับโอ้โหเราเป็น LOL ครับหมดสิทธิ์เลยครับบวก6เท่านั้นเองครับเดนิสโซเลนนี่ ใบนี้ยากอยู่เหมือนกันครับยังทันครับเพราะว่าเพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อสักครู่นี้เองครับพอดีว่าไปทำธุระมานะครับใบนี้สปอตไลท์ LN เอาจริงนั้นได้สปอตไลท์อยู่นะเห็นคนบอกพี่ปิ้งผมได้ LN ดีใจด้วยนะครับซึ่งผมไม่ได้อะไรเลย Let's go นะโบสปอตไลท์ไหมเลีย สปอตไลท์ <laughs> โอ้โหเอเซกุนเดเซนกิตอุนเด เลียล่ะเซนกิตอุนแด เรียบร้อยครับ ก็เอาจริงก็แพ็คฉลอง6ปีก็ไม่ได้แย่นะถ้าในราคา600กว่าเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ยก็ใครที่ได้ตัวอะไรขิงที่ใต้คอมเมนต์ได้หน่อยแล้วกันครับ
ID เกม by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ